สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง washi_ann ก็จะมาอ่านหนังสือเรื่องผึ้งและแมลงเศรษฐกิจกันต่อนะคะค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่เทคนิคการเลี้ยงและการจัดการเลี้ยงชันโรงนะคะ หนึ่ง ลักษณะทั่วไปและวงจรชีวิตค่ะ ชันโรงเป็นแมลงในวงเดียวกับผึ้งมีพฤติกรรมเก็บน้ำหวานจากดอกไม้และละอองเกสรหรือเรณูมาใช้เป็นอาหาร แต่ชันโรงไม่มีเหล็กในจึงไม่สามารถต่อยได้ พบแพร่กระจายอยู่ตามทั่วไปตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย การใช้ประโยชน์จากผลิตภัณฑ์ของชันโรงได้แก่น้ำผึ้ง ฮันนี่ และชัน โพรโพลิส ซึ่งชันมีคุณสมบัติทางยาสามารถยับยั้งการเจริญของเชื้อโรคชนิดต่างๆ นอกจากนี้ชันโรงเป็นแมลงช่วยผสมเกสรให้แก่พืชทั้งพืชในป่าธรรมชาติและพืชเศรษฐกิจ วรรณะชันโรง วรรณะของชันโรงแบ่งเป็นสามวรรณะ แต่ละวรรณะมีลักษณะและหน้าที่ต่างๆดังนี้ ค่ะก็จะมีชันโรงตัวผู้ ชันโรงงาน นางพญาชันโรงนะคะ หนึ่งนางพญา ลักษณะทั่วไปมีขนาดใหญ่กว่าวรรณะอื่นๆ ส่วนท้องมีขนาดใหญ่ใกล้เคียงกับส่วนหัวและอกรวมกัน ส่วนของปีก ส่วนของปีกคลุมส่วนท้องไม่หมดนะคะ ทำหน้าที่วางไข่ควบคุมการปฏิบัติงานของประชากรภายในรัง ถ้าหากรังขาดชันโรงวรรณะนางพญา การทำงานจะไม่มีระบบ สอง ชันโรงงาน เป็นวรรณะที่มีประชากรมากที่สุดในรัง มีขนาดลำตัวเล็กกว่านางพญา มีหน้าที่ทำงานทั้งภายในและภายนอกรัง ชันโรงงานในแต่ละช่วงอายุจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไป ชันโรงงานที่มีอายุน้อยจะทำงานอยู่ภายในรัง โดยทำหน้าที่ทำความสะอาดรัง สร้างและซ่อมแซมรัง เลี้ยงตัวหนอน ป้อนอาหารแก่นางพญา ส่วนที่มีอายุมากจะออกมาทำงานภายนอกรัง โดยการบินออกไปเก็บน้ำหวาน เกสร และยางไม้ และคาบเศษขยะออกมาทิ้งนอกรังค่ะ สาม ชันโรงเพศผู้ บทบาทที่สำคัญคือ ทำหน้าที่ผสมพันธุ์กับชันโรงวรรณะนางพญา ไม่มีหน้าที่เก็บเกสรและน้ำหวานเข้ามาในรัง มีขนาดเล็กกว่าชันโรงงาน และมีปริมาณน้อยค่ะ วงจรชีวิตของชันโรง นางพญาที่ยังไม่ได้ผสมพันธุ์ Virgin Queen จะบินขึ้นผสมพันธุ์กลางอากาศกับชันโรง ตัวผู้ที่รวมกลุ่มกันตรงบริเวณปากทางเข้ารังของนางพญา ซึ่งภายในรังดังกล่าว ชันโรงงานจะทำปากทางเข้ารัง และเข้าไปเตรียมถ้วยอาหารใส่อาหารในหลอดรัง เซลล์ เพื่อรองรับไข่นางจากนางพญาควีน ต่อมาชันโรงงานจะเริ่มทำการปิดหลอดรังทันทีที่นางพญาวางไข่นะคะ ที่นางพญาวางไข่เสร็จ และจะไม่ถูกเปิดอีกเลยจนกว่าจะออกมาเป็นตัวเต็มวัย โดยชันโรงพี่เลี้ยง Nurse Bee ช่วยกัดฝาหลอดรังเปิดตัวเต็มวัยออกมา นางพญาจะวางไข่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ฟองต่อวันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพประกอบนะคะ ไข่ชันโรง หกจุดห้า วัน แล้วก็ไปที่หนอนชันโรง หกถึงเจ็ด วัน ก็จะเป็นดักแด้ชันโรง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด วัน ก็จะเป็นตัวเต็มวัยค่ะ สอง การเตรียมกะการเตรียมก่อนการเลี้ยงชันโรงนะคะ การเตรียมการนะคะ สองจุดหนึ่ง การเตรียมวัสดุอุปกรณ์ กล่องเลี้ยงชันโรง การเลือกรังหรือการทำกล่องเลี้ยงชันโรง ควรพิจารณาดังนี้ ต้องหาง่ายราคาไม่แพง ใช้ประโยชน์ได้ดี สะดวกในการปฏิบัติงาน รังต้องรักษาอุณหภูมิได้คงที่และคงทนต่อสภาพแวดล้อมภูมิอากาศได้ดี ชันโรงแต่ละชนิดมีขนาดการสร้างรังขนาดสร้างรังขนาดแตกต่างกันนะคะ จำเป็นต้องมีรังขนาดตามชนิดของชันโรง รังต้องสามารถทำการแยกขยายได้ง่าย สะดวกได้สะดวกในการปฏิบัติงาน สามารถสังเกตดูพฤติกรรมของชันโรงได้ง่ายและสะดวกค่ะ สองจุดสอง พันธุ์ชันโรง ชันโรงเป็นแมลงที่มีความหลากหลายทางสายพันธุ์เป็นอย่างมาก มีรายงานว่าพบชันโรงแพร่กระจายในเขตต่างๆทั่วโลกมากกว่า ห้าร้อย ชนิด สำหรับประเทศไทยพบชันโรงจำนวนสองสกุลคือ เทอร์โกนา และไฮโปเทอร์โกนา นะคะ และมีรายงานว่าพบชันโรงจำนวน สามสิบสอง ชนิด สายพันธุ์ชันโรงที่มีการส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงโดยกรมส่งเสริมการเกษตรมีจำนวน เจ็ด ชนิดได้แก่ ชันโรงลาวิเซปนะคะ ชันโรงเพสติไน ชันโรงฟาสโคบาลทิตา ชันโรงจิ๋วเฟอร์วา ชันโรงขี้ยาดำ ชันโรงขี้ยาแดง และชันโรงเวนทราลิสค่ะ คุณลักษณะของชันโรงที่สามารถนำมาเลี้ยงในกล่องได้แก่ หนึ่ง ชนิดที่ปรับตัวและทนต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมได้ดีนะคะ สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ค่ะ แล้วก็ไม่ดุร้ายมากและไม่รบกวน มีความกระตือรือร้น ชันโรงต้องขยายพันธุ์ได้ง่าย นางพญามีประสิทธิภาพในการวางไข่ได้ปริมาณมาก และทนต่อสภาพแวดล้อมเข้ากับที่อยู่ใหม่ได้ดี ลักษณะขนาดของชันโรงต้องไม่ใหญ่เกินไป และสามารถทำการแยกขยายได้ง่าย สะดวกในการปฏิบัติงานได้ดี ชนิดที่มีประสิทธิภาพทนต่อตัวเบียนศัตรูของชันโรงได้ดีค่ะ สองจุดสาม การเตรียมพ่อแม่พันธุ์ การแยกขยายรังชันโรง การเลือกชันโรงที่พร้อมจะนำมาใส่ในกล่องเลี้ยง หรือจะนำมาออกจากขอนไม้ตามธรรมชาตินะคะ ต้องเป็นชันโรงที่มีตัวเต็มวัยและตัวอ่อนพร้อมดักแด้ที่มีปริมาณพอสมควร และมีอาหารถ้วยเกสร และถ้วยน้ำหวานอัตราส่วนที่สมบูรณ์สังเกตจากปริมาณตัวเต็มวัยที่มีการบินเข้าออกมาก และทุกเที่ยวบินมีความสม่ำเสมอในการหาอาหาร โดยปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง การแยกขยายพันธุ์ชันโรง ช่วงที่เหมาะสมต้องเป็นช่วงที่มีอาหารสมบูรณ์ สอง ตรวจดูปริมาณไข่ดักแด้ตัวเต็มวัย ให้มีปริมาณสมดุลและจำนวนพอสมควร ก่อนทำการย้ายรังค่ะ สาม การแยกไข่ดักแด้ตัวเต็มวัย ชันโรงที่เลี้ยง ปริมาณครึ่งหนึ่งของเดิมโดยมีหลอดนางพญาติดไปด้วย และนำไปใส่ในรังใหม่ โดยรังใหม่ต้องแห้งไม่ชื้น ชันโรงพี่เลี้ยงจะช่วยกัดหลอดดักแด้ตัวเต็มวัยออกจากหลอดตัวอ่อนนะคะ ถ้าไม่มีชันโรงพี่เลี้ยงจะทำให้ดักแด้ในหลอดตัวอ่อนตาย เนื่องจากไม่มีชันโรงพี่เลี้ยงช่วยกัดให้ออกจากหลอดดักแด้ พร้อมกันนี้ต้องทำการสำรวจดูนางพญาชันโรง หรือหลอดนางพญาชันโรงให้สัมพันธ์กับกลุ่มหลอดไข่และหลอดดักแด้ เพื่อรังชันโรงจะได้มีนางพญาและพร้อมออกตัวเต็มวัยพร้อมออกเป็นตัวเต็มวัยนะคะ และทำการผสมพันธุ์กับชันโรงตัวผู้ค่ะ สี่ ถ้วยอาหาร ถ้วยเกสร และถ้วยน้ำผึ้งนะคะ นำใส่ลงในรัง โดยวางใกล้ปากทางเข้าออกของรังค่ะ ห้า นำไขขี้ชันนะคะ มาแปะบริเวณทางเข้าเพื่อล่อตัวเต็มวัยชันโรงให้กลับเข้ารังเพาะเลี้ยงค่ะ หก ปิดทางเข้ารังชันโรงรังเดิม ด้วยไขชันโรงหรือกระดาษ แล้วจึงนำชันโรงที่มีนางพญาหรือรังเดิมออกห่างจากจุดเดิมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร และนำชันโรงที่ทำการแยกขยายรังใหม่มาตั้งไว้ที่เดิม เพื่อให้ชันโรงกลับเข้ารังนะคะ ทำให้ปริมาณชันโรงมากขึ้นค่ะ เจ็ด รอจนกระทั่งพลบค่ำจากนั้นย้ายรังเดิมกลับมาที่เดิม แล้วปิดปากทางเข้า ถ้าใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ให้เปิดออก หากเป็นไข่ชันโรงสามารถปล่อย รอให้ชันโรงกัดเอง กัดเองได้นะคะ แล้วนำรังใหม่ไปไว้ในที่ที่ต้องการ ให้ห่างจากจุดเดิมไม่น้อยกว่า ห้าสิบ เมตรค่ะ แปด การแยกรังเลี้ยงชันโรง ควรเตรียมวัสดุกันศัตรูชันโรง โดยเฉพาะพวกมดที่ชอบกินน้ำหวาน เพราะมดจะเข้าไปกินน้ำหวานและทำลายหลอดดักแด้ของชันโรง ทำให้การแยกขยายชันโรงเสียหาย การป้องกันโดยการใช้น้ำหรือน้ำมันเครื่องเก่านะคะ ทาตามขาหรือหลักที่นำรังชันโรงไปตั้งเลี้ยงและขยายพันธุ์ ชุดปฏิบัติงานนะคะ เก้า ชุดปฏิบัติงานก็คือเสื้อผ้าในการแยกขยายชันโรง ควรเป็นชุดทำจากผ้าร่มและมีสีอ่อนๆ เช่นสีขาว เพราะชันโรงจะเสียหายน้อยกว่าผ้าสีเข้ม ถ้าเป็นสีเข้มเช่นสีดำหรือสีน้ำเงิน ชันโรงจะกัดและเกาะติดผ้า กัดแบบไม่ยอมปล่อยและตายในที่สุด และควรสวมหมวกตาข่ายในถุงใส่ถุงมือทุกครั้งที่ปฏิบัติงานค่ะ สาม การเลี้ยงและการจัดการชันโรง การวางรังชันโรงนอกจากจะต้องสำรวจดูความเหมาะสมสถานที่ตั้งรัง ปริมาณพืชอาหาร ความปลอดภัยจากสารเคมี ศัตรูชันโรง รวมทั้งสภาพลมฟ้าอากาศแล้ว การจัดการรังควรดำเนินการดังนี้ ควรมีขาตั้งรังป้องกันมดได้โดยทาน้ำมันขี้โล่ที่ขาตั้ง หรือทำที่แขวน บริเวณที่ตั้งควรมีพืชอาหารเพียงพอและสมดุลกันกับปริมาณของชันโรง วางรังชันโรงให้กระจายครอบคลุมพื้นที่เพื่อประสิทธิภาพในการหาอาหารและผสมเกสร ควรตรวจสภาพรังอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อตรวจดูปริมาณการเจริญเติบโต สภาพความสมบูรณ์ของอาหารและศัตรูชันโรง กรณีถ้าอาหารไม่เพียงพอต้องเคลื่อนย้ายไปในที่ที่เหมาะสมค่ะ สี่ การป้องกันและการกำจัดศัตรูชันโรง ชันโรงมีลำตัวขนาดเล็กและลักษณะการบินไม่เป็นแนวตรงหรือโค้ง ไม่เป็นแนวตรงหรือโค้งนะคะ การบินของชันโรงจะเป็นการแบบ หักมุมซ้ายบ้างขวาบ้าง ทำให้หลบศัตรูได้ง่าย และภายในรังของชันโรงจะเก็บยางไม้ ศัตรูของชันโรงจึงไม่ค่อยมี แต่อย่างไรก็ตามชันโรงก็ยังมีศัตรูที่สำคัญสำคัญคอยทำลายเช่น มดเป็นแมลงที่ชอบกินน้ำหวาน จะรบกวนในระยะที่มีการแยกขยายรังใหม่ๆ โดยจะเข้าไปกินน้ำหวานภายในรัง ทำให้ชันโรงทิ้งรังหนีไป ชันโรงบางชนิด มดก็ไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะจะสร้างยางเหนียวไว้เป็นเกราะป้องกันรัง สำหรับการป้องกันมดสามารถทำได้โดยนำผ้าชุบน้ำมันมาพันบริเวณขาตั้งรังชันโรง หรือทาน้ำมันที่ขาตั้งรังนะคะ มวนเป็นศัตรูที่ใช้ปากเจาะแทงดูดน้ำเลี้ยงของชันโรง โดยจะจับชันโรงที่ใกล้ๆรัง ถ้าหากมีมวนจำนวนมาก จะทำให้ประชากรชันโรงลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเจน มวนจะชอบอาศัยตามกิ่งไม้ใบไม้ บริเวณไม่ใกล้รังของชันโรง หากประชากรชันโรงลดลงควรย้ายที่ตั้งรังใหม่ค่ะ หนอนแมลงวันจะเข้าทำลายในระยะที่เป็นหนอนเข้าไปกัดถ้วยน้ำหวาน และกินน้ำหวานของชันโรง หากมีมากจะทำให้ชันโรงทิ้งรังได้ ต้องหมั่นตรวจสอบสภาพรังอย่างสม่ำเสมอ หากพบหนอนแมลงวันให้ทำลายทิ้งทันทีค่ะ ไก่จะเข้าไปจิกกินชันโรงที่บริเวณหน้ารังของชันโรง ขณะที่บินเข้าออกและตั้งรังเลี้ยงบริเวณใกล้บ้านพักควรตั้งรังให้สูงจากระดับพื้นดินพอสมควรค่ะ นกโดยเฉพาะนกที่กินแมลง จะไปดักจับเกาะบริเวณดอกไม้ที่ชันโรงตอมอยู่ทำให้ง่ายต่อการจับกินนะคะ นอกจากสัตว์ต่างๆ ดังที่กล่าวมาแล้วสภาพแวดล้อมได้แก่ความชื้นสูงก็มีส่วนทำให้ชันโรงเน่า หนอนแมลงวันจะมาไข่และทำลายชันโรงได้ ดังนั้นเพื่อให้ชันโรงมีความสมบูรณ์แข็งแรง จึงควรหมั่นสังเกตและตรวจสภาพรังเดือนละครั้งค่ะ ต่อไปค่ะ ห้า การเก็บผลผลิต ชันโรงเป็นแมลงที่มีประโยชน์ในด้านการเกษตร ทำหน้าที่ช่วยผสมเกสรให้พืชผลทางการเกษตรทั้งในสวนผลไม้และพืชผัก ทำให้เกษตรกรได้ปริมาณผลผลิตอย่างสม่ำเสมอ และมีคุณภาพดี เนื่องจากชันโรงมีพฤติกรรมเก็บเกสรดอกไม้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเก็บน้ำหวาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เกษตรกรยังสามารถเก็บผลผลิตจากชันโรงได้แก่ น้ำผึ้งชันโรง และพรอโพลิสค่ะ ห้าจุดหนึ่ง การเก็บน้ำผึ้งชันโรง การเก็บน้ำผึ้งจากชันโรง สามารถทำได้โดยใช้มีดตัดถ้วยน้ำหวานของชันโรง แยกเอาถ้วยเกสรออกไป อย่านำมารวมกัน แล้วนำถ้วยน้ำหวานมาวางบนภาชนะที่มีผ้าขาวบาง แล้วใช้ช้อนกดบีบไปที่ถ้วยน้ำหวานของชันโรง น้ำผึ้งจากชันโรงจะไหลลงมาที่ภาชนะ ผ้าขาวบางจะทำหน้าที่กรองสิ่งเจือปนและโพรโพลิสออกจากน้ำผึ้ง จากนั้นนำน้ำผึ้งบรรจุขวด แล้วนำไปเก็บไว้ในตู้เย็น จะทำให้สีของน้ำผึ้งใสและไม่คล้ำง่ายค่ะ ห้าจุดสอง การเก็บโพรโพลิสนะคะ หลังจากเก็บน้ำผึ้งจากชันโรงแล้ว กากที่เหลือจากการบีบถ้วยน้ำหวานก็คือโพรโพลิส ซึ่งการเก็บโพรโพลิสต้องคัดแยกสิ่งเจือปนออกจากก้อนโพรโพลิส แล้วนำก้อนโพรโพลิสมาล้างน้ำและนำไปใส่ในตู้เย็น จะสามารถเก็บไว้ได้นานและไม่คงคุณสมบัติของสารสำคัญในโพรโพลิสไว้ได้ค่ะ หก แหล่งผลิตที่สำคัญนะคะ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดจันทบุรี ตราด ระยอง ชลบุรีนะคะ ภาคตะวันตกได้แก่จังหวัดสมุทรสงคราม ภาคใต้ได้แก่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานีค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็น ตารางนะคะ ข้อมูลสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโต และให้ผลผลิตของชันโรงนะคะ ค่ะสามารถแคปหน้าจอแล้วก็นำไปอ่านขยายได้นะคะ แคปหน้าจอแล้วก็ไปครอปภาพนะคะ มันก็จะกลายเป็นภาพใหญ่ก็สามารถนำไปอ่านได้ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จะขอจบการอ่านหนังสือเสียงเพียงแต่เท่านี้ก่อนนะคะ อี พี ต่อไปเราก็จะขึ้นในหัวข้อแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตชันโรงกันต่อนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณในการรับฟังรับชม ก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ